สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อยโปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัทคอมเวิร์กจำกัด ร้านคอมเวิร์กช็อปขายอะไหล่คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีมากมาย สั่งซื้อสินค้าไอทีได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง มาครับ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ สี่ทุ่มพอดี <laughs> ก็เข้ามาล็อกอินแล้วก็เช็คอินนะครับ ก็ได้ใบกัญชาสีส้ม ครบ ยี่สิบ ใบพอดีนะ มาสุ่ม ซี ที พี กันนะว่าจะได้ ซี ที พี ที่สมน้ำสมเนื้อกับที่เสีย Cosmic Cube ไป สาม วันหรือเปล่านะ มาเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ นี่นะ สีแดงขี้เกียจไปหาซื้อนะ ก็เป็นสีส้มได้นะครับผม สีส้มก็นี่นะ ล่างๆนะครับ ใช้ Cosmic Cube แปลงค่าเอานะครับผม นี่นะฮะ ก็ได้วันละแปด แปดใบนะฮะ ช่องละสองใบนะครับผม ก็แต่ละช่องก็ราคา ราคาแปลง แปลงก็ อ่า ถูก แล้วก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ มาลุ้นกันนะฮะ โอ้ย ตุ๊บๆต่อมๆนะฮะ จะกาวจะกากหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งไอ้สิบล้านเหรียญนะ ในการสุ่ม ซี ที พี นะครับ นี่นะครับ สิบล้านเหรียญนะ ไม่หวั่นครับเงินเยอะนะ ไปแล้วนะครับ โอ้โห กระจอกมากเลย โอ้ ไม่ ไม่มีประกายดาวแบบลุ้นๆๆหน่อยเลย โผล่ขึ้นมาภาพ โอ้โห โอ้ เออ เอาไปทำอะไรเนี่ย เอามาประดับบารมีก็ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย ถุยชีวิตจริงๆเลยครับ เอ้ย จบไป เวรกรรม ต่อไปเป้าหมายต่อไปคือ นี่นะฮะ ซี ดี พี ที่เปล่งประกายนะขั้นสุดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอเก็บสะสมใบกัญชาสีส้มให้เยอะๆก่อน เดี๋ยววันสุดท้ายมาลุยกัน โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สั้นๆแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ